สวัสดีครับ นี่คือ AtmTV ครับ วันนี้ผมพาคุณมาที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยอำเภอบ้านโป่งของเราเนี่ยนะครับจะเป็นแค่เหมือนเมืองผ่าน แต่ว่าวันนี้ครับแล้วก็ต่อจากนี้เป็นต้นไปไม่ใช่อีกแล้วครับ มีกราฟฟิตี้ครับเกิดขึ้นที่บ้านโป่ง มีงานจัดขึ้นครับ มีความโมเดิร์น บ้านโป่งจะเป็นเมืองที่มีสีสันที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง แล้วก็พาคุณไปเที่ยวรอบเมืองบ้านโป่งแน่นอน วันนี้ผมจะพาคุณไปกับ AtmTV ไปกันเลยครับ หลังจากที่คุณเข้าบ้านโป่งครับเลี้ยวซ้ายกำลังลงสะพานใหญ่มาครับ ซ้ายมือฮะคุณตีไฟเลี้ยวชิดซ้ายไปเลยครับ เริ่มต้นที่นี่จุดแรกที่บ้านโป่งครับครับ หางนางเงือกนะครับ เริ่มจากตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวเนี่ยยาวไปครับ เป็นนางเงือกสาวสวย เป็นด้านข้างของโรงพิมพ์ครับ เรียกได้ว่าโรงพิมพ์ผดุงศิลป์ตรงนี้เนี่ยมีงานกราฟฟิตี้เนี่ยวนอยู่รอบโรงพิมพ์เลย ผมชอบตรงนี้ฮะ เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ มันคือรหัสไปรษณีย์ของที่บ้านโป่งมาด้านหลังโรงพิมพ์โรงพิมพ์ผดุงศิลป์ก็มีงานกราฟฟิตี้อีกนี่ครับ สีส้มสดใสเหมือนเสื้อผมเลย นอกเหนือจากตรงนี้วันนี้พาทัวร์ทั่วบ้านโป่งแน่นอน ไปดูกันเลยฮะไป เอาละครับตอนนี้พีพาคุณมาในอีกหนึ่งซอยครับซึ่งเป็นซอยชุมชนนะครับที่มีลักษณะเป็นห้องแถวเป็นห้องแถวแบบไม้นะครับต้องบอกว่าเป็นรูปแบบเก่าที่คลาสสิกมากๆเลยทีเดียวครับซอยนี้เขาเรียกว่าซอยก๋วยเตี๋ยวนางงามนะครับอธิบายก่อนเป็นเหมือนลักษณะเหมือนมังกรตัวยาวๆแต่ว่าประตูไม้ตรงโซนนี้เนี่ยเวลาเขาปิดเขาจะเป็นการปิดแบบรูปแบบเก่าครับปิดแบบพับเข้าไปพับเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยมันอยู่ตรงที่เวลาเขาเปิดบ้านนึกออกปะเวลาเขาเปิดบ้านเขาจะค่อยๆขยายประตูฮะมันก็เหมือนกับทำให้ตัวมังกรเนี่ยยืดยาวออกมานะครับความเท่อยู่ตรงไหนฮะความเท่อยู่ตรงที่ดวงตาของนักเรียนหญิงครับ มันอยู่ติดกับหน้าต่างแล้วก็เป็นเหมือนใส่แว่น ทรี ดี เวลาเปิดหน้าต่างก็เหมือนแบบเปิดตาออกมานั่นเองนะครับด้านในก็ยังมีลองเข้าไปดูดีกว่าจะได้รู้กับตาตัวเองฮะ มีงานด้านในด้วยครับ แต่ด้านบนไม่มีงานอะไรนะครับ ถ้าขึ้นไปก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งรายการ ขึ้นไปน่าจะเป็นคนอวดผีมากกว่า นอกเหนือจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันครับ ไปนี้เนี่ยกราฟฟิตี้มันมาถึงที่นี่แล้วครับ ที่อำเภอบ้านโป่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปถามหน่อยดีกว่าว่า คนที่เขาอยู่ติดกับงานศิลปะแบบนี้ที่เขาไม่เคยเห็นเนี่ย เวลาเขาเห็นนะครับเขาจะรู้สึกยังไง
ก็ดีดีอะดีดีใจด้วยแล้วก็เห็นคนมาคนนู้นเข้าคนนี้ออกก็มาชมดูอะไรขี่รถมาดูอะไรเงี้ยมันก็
อ๋อ ก็มีคนมาดูเยอะใช่ไหม
เออมีเย็นๆก็จะมีคนพ่วงลูกพ่วงหลานมาดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีชีวิตชีวาเพราะว่าสภาพบ้านมันอย่างเงี้ยนะพอมีสีสันมันก็คนก็จะมาดูกันเยอะ
โอ้โห ครับ
บอกถึงความสามารถของคนหนุ่ม จากจุดมันสร้างจุดเด่นขึ้นมา
ครับ
ที่คนเมินไม่ได้มองที่ค่าของมัน
ด้านหลังของพี่ครับ นี่คือโรงหนังที่มีชื่อว่าโคสิตสกุลนั่นเองครับ เป็นโรงหนังเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณไปดูภาพก่อนครับว่า before บรรยากาศตรงนี้แล้วก็โรงหนังตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรครับ แล้วก็จะให้ดูภาพ after นะครับ ว่ามันเปลี่ยนไปมากแค่ไหนไงฮะ คุณเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ คุณรู้หรือเปล่าครับว่ากราฟฟิตี้ทำให้บรรยากาศเก่ากับใหม่ หรือว่าความคลาสสิกมันเปลี่ยนไปได้มากขนาดไหน ตรงไปด้านนี้ครับ ตรงอย่างเดียวเลยครับ มันก็จะมีแหล่งกราฟฟิตี้อีกหนึ่งแหล่งครับที่ใหญ่มากเหมือนกันครับในบ้านโป่งเลี้ยวซ้ายผ่านเข้ามาคุณเจอโคสิตครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้ามาที่นี่คือโต้รุ่งใหม่ ด้านหลังของผมครับ กำแพงทอดยาวเลยครับ มีแต่งานกราฟฟิตี้ตั้งแต่ซ้ายสุดจนถึงขวาสุดเลยนะครับ งานที่พ่นเนี่ยจะเป็นคำพูดฮะ คำพูดที่เหมือนแบบเป็นคำที่ชาวบ้านโป่งของเราจะรู้กันดี
นั่นน่ะคือเป็นเป็นจุดที่ได้มาทำกันพี่ๆหลายๆคนแล้วก็เพื่อนๆได้มาทำกันนะครับ
ครับ ครับ
เป็นข้อความที่ผมก็ว่ามันมันก็ตรงกับกับสิ่งที่ที่มีอยู่ภายในชุมชนนี้ เพราะว่าแต่ละชื่อแต่ละชื่อที่ผมทราบมานะ
ครับ
มันเป็นชื่อตำบล
ชื่อตำบลอ่า
อะไรอย่างนี้แล้วก็มาร้อยเรียงกันเป็นข้อความ
หนองลี หนองกบ
แล้วดีด้วยดีด้วยที่ที่มีเยาวชนแล้วก็เด็กในพื้นที่อะครับ
ปากแรด ครับ
ที่ได้ได้ได้ทำใน
ครับ
รูปแบบของฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ไทย
ครับ วันไหนที่มีตลาด คุณมาเดินช้อปปิ้งที่ตลาดได้ แล้วก็มาชมงานกราฟฟิตี้ด้านหลังของพีได้ด้วยครับ ข้ามไปดูงานฝั่งนู้นกันครับ มีงานกราฟฟิตี้ด้วยครับ ภาพแรกที่ผมเห็นนะครับ พอผมเลี้ยวเข้ามาผมเห็นงานของพี่อเล็กเฟสครับ เห็นไหม ใหญ่มาก